ก็สวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมตบมือ ว้าวอยู่กับผมฟูยานาทีวีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเป็นฆาตกรเพราะว่ามีฆาตกรตัวใหม่มานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฆาตกรตัวนี้ชื่อว่า The Legion นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปฆ่าคนกันนะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมก็ไปดูเลยไป มันหาห้องนานจังเลยปะ
1 hour later.
ท่านผู้ชมผมเจอละผมเจอคนละ เฮ้ย นานชิบหาย นี่ไงผมเจอละ นี่ไงมาแล้วท่านผู้ชม พระเจ้า อะไรอ่ะ ทำไมได้ดูตัวเองวะ อ๋อเข้าเกมกด E เอ้า เกมอะไรก่อนนะโหลเวอร์ เกมอะไรอ่ะ ท่านผู้ชม อย่าบอกนะต้องออกเอ้ย ไม่น่าไปกดเลย เกมกูเป็นอะไรแล้ววะท่านผู้ชมมาดูตัวใหม่กันนะครับ skill มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเห็นคนแวบๆอยู่แถวนี้ ไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ ฮะ อ๋อกู warp ได้ ว้าวมีคนพลาดมาดูกันคลิกขวาคืออะไร อ๋อเป็น มีการวิ่งเร็วครับผมท่านผู้ชม แบบเอามีดลงด้านล่างแล้วมันจะวิ่งเร็วนะ เนี่ยวิ่งไปหามันเลยตัวแดงๆนี่โดนพี่เฉือนซะหนู เราก็ได้เจ็บปวดนะครับท่านผู้ชม โอเค อะไรโอ้ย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 มันเล่น310องศาใส่โอ้พระเจ้า เฮ้ย โดนซะ ไม่ได้ขนามืออะไรเลย เราจะอุ้มมันมา โอเคเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับศพแรก ไปแล้วนะ เอ๊ะ นั่นไงเกม กูบั๊กอีกแล้วอ๋อนี่ไง แอป อ่ะแล้ว มันไม่โดนไม่โจมตีอ่ะอันนี้ผมกดอีกสายละ เฮ้ยมันไม่ตีวะ เอาเกม มันไม่ตีอ่ะ พระเจ้า เดี๋ยวอาจจะต้องรอ skill เต็มก่อนเลยเปล่า แอป กด spacebar คลิกซ้ายคลิกขวามันย่อให้ไม่เอาไม่ย่อ พุ่งไปคลิกซ้ายคลิกซ้ายรัวๆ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 ไม่เห็นทำอะไรได้เลย กูพอเลยเกม กูหมดอารมณ์ละ